สวัสดีครับ วันนี้นะครับ มีรถบ้านเข้าใหม่อีกหนึ่งคันครับ จาก ฮานาออโต้คาร์ นะครับผม คันนี้นะครับเป็น Mazda สอง นะครับผมปี สองพันสิบสอง นะครับผม อ่ะ เรามาดูสีรอบๆคันกันก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม คันนี้นะครับเป็นสีแดงแรงฤทธิ์นะครับผม สีตัวจริงนะต้องมาดูตัวจริงครับ คันนี้สีสวยมากเลยครับ สีเกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม สวยเลยนะครับคันนี้ฮะ ด้านหลังนะครับ มีท่อเท่ๆมาเรียบร้อยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมมีแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เอาง่ายครับว่าคันนี้รถมีทรงนะครับผม สีสวยเลยนะครับเรามาดูภายในของ Mazda กันนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ คันนี้นะครับ เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ คือเบาะผ้านะครับผมสะอาดสะอ้านนะครับ อันนี้ด้านข้างคนขับนะครับ คนขับนะครับผม สวยงามครับผมสะอาดสะอ้านนะครับด้านหลังครับอ๋อสะอาดสะอ้านเช่นกันนะครับ ภายในสะอาดกลิ่นหอมครับผมคันนี้ฮะคันนี้นะครับ มีแอร์แบ็กสองลูกนะครับอย่างที่บอกเป็นเกียร์ออโต้นะครับ มีจอทัชสกรีนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฟังเพลงได้สบายๆเลยนะครับผม ส่วนคันนี้นะครับ วิ่งไปอยู่ประมาณที่หนึ่งหกห้านะครับ ถือว่าไม่เยอะมากมายสักเท่าไหร่นะครับผมพวงมาลัยดูสวยดูดีอยู่นะครับ เรามาต่อเอ่อเครื่องยนต์ของ Mazda สอง กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม เครื่องโดยรวมปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ใช้งานได้ระยะยาวๆเลยนะครับคันนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ คัน Mazda นะครับผมคันนี้นะครับ Mazda สอง นะครับ ออกรถฟรีดาวน์เช่นเคยนะครับผมทักเข้ามาสอบถามในเพจได้ครับ หรือใน YouTube นะครับผมฝากเอ่อเรื่องนึงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ